มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับสุดท้าย พื้นที่เสี่ยงเตรียมรับมือ 31 มกราคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่ 25 เรื่อง ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และมีคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย ซึ่งจะมีผลกระทบถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 ระบุว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน เริ่มมีกำลังอ่อนลงนะคะ แต่ยังคงทำให้ภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดพัทลุงและสงขลาปัตตานี และก็นราธิวาสค่ะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ จึงขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง และขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก 1 วันค่ะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงเข้าปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยจะมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมไปถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและก็ลมแรงค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุ และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th หรือ 02-399-4012-13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ